สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผมครับ เวลาปล่อยเบาอีกแล้วพี่น้อง เรื่องอาจารย์สร้างเพิ่นครับอาจารย์ จะกิโลมื้อนี้
เอาขึ้นมา
ขึ้นสูงวะ
สองสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรแต่ว่า
ประมาณสองร้อยเมตรว่าซั่นเพิ่นว่า
อันนี้ที่ขึ้นไปแล้วไปต่อเสือกคือพูดดี
โอ้ขึ้นเอาเสือกตัวนี้เบิดต่อเสือกอีก
เนี่ย
ปาด
คนที่ล่างมันจะไปนะ
สนูหยังนี่
เอาเอินท่านโน้นยังแหละ
บ่บ่แม่นว่านั่นบ่บ่แม่นใบอันนั้นบ่
เอา บ่บ่
บ่แม่นใบอันหยังก่อ
บ่มัน
ต้นหวาย
บ่มันไหว
บ่แม่นหวายบ่แม่นหวายสนูหวาย
เอาอันนี้บ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้ริบบิ้น
ง่ายๆ
เอออาจารย์หนึ่งเพิ่นข้างหลัง
จับไว้แน่เดี๋ยวเถอะ
จับไปเพิ่นก่อนพี่น้องเพิ่นปล่อยเสือก
ไล่เชือกก่อน
โอ้หักซะเนาะนี่ ไป ลมมาแล้วครับผมพี่น้อง แต่ว่าเด็กน้อยเลิกเรียนพอดีครับ วันนี้ประจำการอยู่ศูนย์ครับวันนี้ หางยาวเลย เดี๋ยวจังได เอาจังไดหุ่น หมุนสนุกเลย เอาวะ เอา ไปแล้วครับผม ไปแล้ว พี่น้องฟังเสียงสนูเบา